มาถ่ายรูปกันทะเลหมอก ตึง ตึง ตึงตึง ตึงดู พายเรือ แตกแล้วนึง ชัดไหม อ่า โอ้ ไม่หนาวเลยนั่นน่ะ อยู่ในทะเลหมอก โอ้ย ควันขโมงแล้ว โอ้ โอ้ย
แม่หนูอยู่นี่
เขามาถ่ายรูปกันเต็มเลยฮะแต่ คนของเราอยู่ไหนนะฮะ คนของเราอยู่ อยู่ทางนี้ครับนู่นฮะร้านโจ๊ก คนของเราอยู่ร้านโจ๊ก อืมพระ บาทด้วย ร้านโจ๊ก บรรยากาศแม่ฮ่องสอนฮะยามเช้า สวัสดีครับ โอ้โห ป้าหลาน ไม่สนใจฮะหมอกเหมือกวิวเบอร์ฮะหิว ป้าหลานกู ร้านใช้ได้เลยร้าน ร้านเกาหลีนิดๆนั่นเนี่ย
นี่พ่อถ่ายไปลงไหนปะเนี่ย อ๋อเก็บไว้เหรอ
เก็บไว้เฉย
ดู ควันขึ้นเลย
เก็บไว้ เก็บไว้ดูไงรู้ โอ้โห
หยุดเล่นมุกนี้สิ
โอเคโอเค อ้าวโยกอ่ะโย
ไปตามแม่ค้า
ยันบ่มีเงินจ่าย
<laughs>
ไปขอตังค์พ่อก่อน
อืมกลางภูเขานะครับ ป้าหลาน ดูหน้ามีหน้ากินแต่เช้าอ้วนๆพอๆกันแล้วเนี่ย ทั้งป้าทั้งหลานนุ่นข้างหลังทะเลหมอกไม่ไปดูฮะ นู่นฮะ background
ค่ะอยากเห็นที่ไหน
โต้ปลุกไม่ตื่นเลยโต้
เรือปล่อย โอเคกินขนมจีบไหมลูก
เอานมจีบไปด้วย
ขอให้มันอุ่นๆร้อนๆเถอะ
อะไร
ถอยมาดูร้านนะ ร้านสวยดีนะ เฮ้ยใครมา น้องโยมา น้องหยกมา อุ้ยรถ ก็จะมีรถนะ รถเนี่ยรถ รถให้ขึ้นนั่ง ให้ชมวิว ให้นักท่องเที่ยวนั่งฮะ อันนี้รถสองคันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ รถยนต์
พี่เอาขนมจีบมาห้าอัน นี่ค่ะ สั่งเลยหกมาห้า
โจ๊กต้มเลือดหมู
มาห้าอันลูก ห้าชิ้น
แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย